สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวคิว Channel ครับ มื้อนี้ก็มา <laughs> เจอแล้ว มาเอามิมครับ
เอาเห็นนี้
หัวเนี่ยนะโอ้
เห็นปะครับ
มันบินเพิ่มเลยเนี่ย
เอาไฟนั่นเลยนนถ่ายคลิปไปแล้วเดี๋ยวจะลง YouTube ไปเนี่ย
พี่มาจัดการเลย
ว่าเห็นไหม
ไฟแช็กที่แอร์มา ลมควันหน่อย
แค่เหยียบกันไปเนี่ย
นะ
เออ
พี่หายแล้วพี่ตัดผลเลยงั้นน่ะ
ตัดสดเลย
เดี๋ยวให้ผมไปก่อน
นี่ครับมุมนี้
มึงจะทูบมาพี่ทำไมเราตัดสดอ่ะ
ซูม
เอา
เลย
พี่จัดเลย
เดี๋ยวผมไประยะตะ
โอ้อยู่เฉยๆ
5 เมตร
นี่ครับพี่เลิงกำลังไปตัดครับ
ดูแหล่ง เอายาก
เอายากอะไรตามเอง
ดูแล้วมันหนามเล็บแมวนี่นะ ความหมายมันจะตื่น
สามคนเด้ออยู่หัน โอ้โหพี่คือสดแท้
เราไปแช่มาสิ
บ้าเหรอ ใคร พี่บอกเอาอะไรมาเลยผมมีแต่เอาอุปกรณ์มาละ
ไปนนท์เอามา เดี๋ยวพี่เอามาให้
โอเค
โอ้โหพี่ตัดอย่างนั้นมันแตกละ
รู้แล้วมันมีดไม่ขอเนี่ย ค่อยๆทุบๆๆมีควันแล้วก็ลนควันไปเลย
เตรียมรูปมาอย่างดีว่าเดี๋ยวไปแชกว่า
รถไอ้อยู่แล้ว ไปอีกรอบไปเดี๋ยวพี่ ดุอยู่ เพราะว่าขยับหน่อยเดี๋ยวบินก็หาย
ดูอยู่
มันไรละ มาถึงที่ละลืมไปแจ็ค
ฝัง มันฝังตะเวนพร้อมป่ะเนี่ย
โอ้
ไม่ความหมายถ้ามาดูบ่อยๆเหมือนกวนมันถ้าเห็นปุ๊บแล้วเอาเลยกวนมันก็อยากเหมือนลุงนาวว่าเนี่ยครั้งแรกมันเป็นแรกครั้งสอง
อืม
<laughs> พวกนี้มันพอมันเหมือนมีอะไรลุกลาน
ต้นสมหม้อครับในป่า มีหน่วยพร้อม ส้มหม้อ
นั้นป่ะเนี่ย
หืมครับ
ขึ้นมือป่ะเราเนี่ยกลับบ้าน
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่จะกินเหล้าแล้วอ่ะ
อยู่ในป่าครับ มาเอามิม
จับ
เอามาแล้วครับ มีหอดยาพัน
พี่ไม่เมาก่อนมันเนี่ยโดนจัดการแล้วพี่สูบไม่ได้
พี่น่ะตัดเดี๋ยวผมอันนั้น
ได้
เพราะว่าผมว่าผมไม่โอเคกับการตัด
มาแล้วครับมาแล้ว
นนเข้าตรงนู้นกว่าพี่
พี่เอานี่ด้วยไหมเกลือ
ไม่รู้พี่ว่าเข้าตรงนู้นง่ายกว่าป่ะตรงนี้เราต้องจับสองสิ่งเลยนะ เนี่ยตรงนี้จะถึงเลยแล้วด้วยเนี่ย เห็นไหมล่ะ อันนู้นต้องขวางเยอะเนี่ย มันอยู่มันฉลาดแล้วอยู่กลางกัน
อยู่กลางดงน้ำเลยแหละ
เมา ลูกพี่กินเหล้าหรือเปล่า
จุดธูปครับจุดธูป
จะให้ผมทำแชมป์อยู่นะ ไปกินเหล้าแล้ว
หายดิ โอ้ยแคมมันไม่ยากตัดตัดตัดออก เดี๋ยวโน้นพ่นก่อน เดี๋ยวจะ เลาะกิ่งที่ ผมควรเอาออก ถ้ามีกรรไกรนี่ไม่ต้องแหวกมากเลยนะใช่ไหมตัดออก มันมีอยู่เนาะน้ำหวาน
โอ้โหเมา ผมเมาแล้วพี่
เมาเองวะ
แล้วเลาะไอ้นั่นเลย
เดี๋ยว
พ่นนั่นน่ะแล้วก็ออกมาที่ตัด
เริ่มออกแล้วครับ
น้ำหวานไม่อยู่โอเคอยู่ เล็บแมวมันยาก มันเป็นกรรไกรมันนั่นไง มันเหมือนคม
เริ่ม
หลาย
พี่ฟัน
แตกแล้ว
เลยนะ
ฉึบครั้งเดียวเลย
มันทำอยู่กลางเลยอะ
ฟันฉึบครั้งเดียวเลยได้ไหม
ได้ดูก่อนเป็นเลาะมือพี่เลยเย็น เบิร์ก
ถอยจักหน่อยกันโอ้แตกหลายเลยครับ
พี่อย่าทำมันแตกสิ พี่อย่าทำน้ำหวานแตก
รู้แล้วมันเอายากไหมเนี่ย นึกว่ามันไอ้ต้นมะม่วงว่ะนะ
ได้แล้วครับได้แล้ว
แต่ว่ามัน
หมดเลยนะเนี่ย
ฮักวะ
แล้วเนอะ
เพลงสั้น
เนี่ย
ถ้ามันหัก
มีกันไป
โอ้ได้แล้วได้แล้วแล้ว
น้ำหวานเลย
อืม
นี่นะครับเยิ้มๆ อ้าวได้ทั้งพวงงานเนี้ย
หนี ไม่ร่วงอันนี้ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ขอกันไว้นะ
หมดยังเลย
ผมไปก่อนเด้อพี่
ไปเลย
<laughs> ผมไม่อยู่แล้ว เฮ้ยมัน อะไรวะ ยิงตอมหูข้า
ออกป้าออกป้า
ระยะห่างเท่านี้น่าจะไม่เป็นไรละ
โอ้อย่างเยิ้ม
ช่วยซิมึง
ยังมีตัวหน่อยหนึง
ไอสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอ้
ซิมมึง
อนนท์มันมีแค่นั้นเหรอไปดูก็ไม่มี
นี่ครับ
โอ้โห
แล้วนี่หว่า กินก็ หวานเนื้อเจี๊ยบเลย
ยางหวาน
นนท์ มันแตกมึงนี่
เยิ้มๆครับ
เดี๋ยวมาใส่เลย มันมีแค่นี้เหรอ
พี่ครึ่งนึงครึ่งนึง
เอาเลย
นี่ครับ
แสบคอ มึงระวังตัวด้วยปาก
อือหือ
บวม
หวานเจี๊ยบพี่
คอแห้ง บาดคอ
เดี๋ยวออกปลาก่อนครับ
แท้บ่
แฮะ
ปากคือโปอยู่บ่
<laughs> เป็นยังไง
โอ้ยถ่าย
แม่
ถ่ายคลิปยัน
ยินนะ
ถ่ายคลิปยันนี่เนี่ย
นี่กัน โดนไล่อีก
กดไลค์
นี่ครับห้างมีมเฮา เฮียไปครึ่งหนึ่ง เหลือเท่านี้แหละน้ำหวาน โตห้างไอ้นนท์ก็เอาไปแล้วครับ ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องบ่าวคิว Channel นะครับ เดี๋ยวสิลองมาเฮ็ดอหย่างแบบนี้เพิ่มขึ้นนะครับ กลับมาแล้วครับ